เผยสเปคก่อนเปิดตัว OPPO Find X3 มือถือเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย OPPO เตรียมที่จะเปิดตัวในวันที่ 11 มีนาคมนี้ OPPO Find X นะครับก็จะเป็นมือถือนะครับที่เป็นเรือธงจากค่าย OPPO นั่นเอง ล่าสุดนะครับ OPPO Find X3 Series เนี่ยก็เตรียมที่จะเปิดตัวในวันที่ 11 มีนาคมนี้นะครับโดยจะเป็นการเปิดตัวในประเทศจีนก่อนนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัว OPPO Find X Series เนี่ยจะมีมือถือทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะครับนั่นก็คือ OPPO Find X3 นะครับแล้วก็ OPPO Find X3 Pro เหมือนกับเจ้าตัว OPPO Find X2 Series เมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะครับส่วนรายงานล่าสุดครับข้อมูลหลุดออกมาอีกว่า OPPO Find X3 Series เนี่ยจะไม่ได้มีแค่ X3 แล้วก็ X3 Pro เท่านั้น แต่จะมี OPPO Find X3 Neo แล้วก็ OPPO Find X3 Lite ด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราก็ต้องรอการติดตามชมกันต่อไป อาจจะใช้เจ้าตัว Reno 5 Pro Plus แล้วก็เจ้าตัว Reno 5 เนี่ยมาเปลี่ยนชื่อแล้วก็ขายก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับ โดยเจ้าตัว OPPO Find X3 นะครับ เริ่มต้นเนี่ยน่าจะใช้ CPU เป็น Snapdragon 870 นะครับ บวกมาด้วย RAM 8 GB นะครับ ROM 256 GB นะฮะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็น OPPO Find X3 Pro นะครับ จะมีข้อมูลที่หลุดออกมาเยอะหน่อยนะครับ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับ ความละเอียดจะเป็น 2K plus นะครับ ส่วนภายในหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะฮะ ค่า refresh rate หน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 120 Hz ด้วยกัน แถมยังมีคุณสมบัตินะครับ การกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP68 เลยนะครับ แล้วก็ในด้านของการทำงานเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมาพร้อมกับ Snapdragon 888 นะครับที่รองรับเครือข่าย 5G RAM เนี่ยคาดการณ์ว่าจะให้มาที่ 12 GB นะครับ ส่วน ROM เนี่ยจะอยู่ที่ 256 GB ด้วยกัน ส่วนในด้านของกล้องครับ คาดการณ์ว่าเจ้าตัว OPPO Find X3 Pro ครับจะมาพร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัวนะครับ โดยตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ซึ่งก็จะเป็นเลนส์ Sony นะครับ IMX 766 นั่นเอง บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide ครับ 50 ล้านพิกเซล เลนส์ telephoto 13 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro อีก 3 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนในด้านของแบตเตอรี่ครับ คาดการณ์ว่าน่าจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่เป็นแบบ Dual Cell นะครับ 4,500 มิลลิแอมพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วแบบ 65 วัตต์อีกด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็น Super VOOC Flash Charge เวอร์ชัน2 จากทาง Oppo นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับในซีรีส์นี้นะครับ อย่างเจ้าตัว Oppo Find X3 Neo เนี่ยก็ได้มีสเปคที่หลุดออกมาแล้วประมาณนึงนะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.5 นิ้วแผงหน้าจอเป็น AMOLED นะครับ ค่า refresh rate อยู่ที่ 90 Hz ด้วยกัน แถมยังรองรับการกันน้ำได้ที่ IP4X อีกด้วยนะครับ ส่วนในด้านของ CPU เนี่ยคาดการณ์ว่าจะใช้เป็น Snapdragon นะครับ 865 นะฮะ ส่วนในด้านของเรื่องกล้องครับ คาดการณ์ว่าจะให้มาที่ 4 ตัวนะครับ ตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล บวกด้วยเลนส์ Ultra Wide 16 ล้าน เลนส์ telephoto 13 ล้าน แล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะให้มาเท่ากันกับเจ้าตัว X3 Pro เลยนะครับ นั่นก็คือจะให้มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 65 วัตต์ ส่วนเจ้าตัว Oppo Find X3 Lite นะครับ หรือว่ารุ่นน้องเล็กสุดนะครับ ก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.44 นิ้วภายในหน้าจอครับก็ต้องเป็น AMOLED อยู่แล้วนะครับ ค่า refresh rate 90 Hz แถมยังการกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยให้มาที่มาตรฐาน IP52 อีกด้วยนะครับ ส่วนในด้านการทำงานครับ ตัวนี้เนี่ยเลือกใช้ CPU เป็น Snapdragon นะครับ 765G นะครับ บวกมาด้วยกับ RAM 8 GB แล้วก็ ROM อีก 128 ส่วนในด้านของเรื่องกล้องตัวนี้ก็จะให้กล้องมาที่ 4 ตัวเช่นเดียวกันครับ ตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลโหมดเรื่องเลนส์ ultra wide 8 ล้าน เลนส์ macro 2 ล้านนะครับ แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนในด้านของแบตเตอรี่เนี่ยคาดการณ์ว่าจะให้มาอยู่ที่ 4,300 มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 65 วัตต์นั่นเองนะครับ ส่วนถามว่าในซีรีส์นี้มีทั้งหมด 4 รุ่นแต่รุ่นไหนบ้างที่จะเข้าไทย ในตอนนี้นะครับมีรายชื่อที่ผ่านกสทช ทั้งหมด 1 รุ่นด้วยกันนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Oppo Find X3 Pro ซึ่งบอกได้เลยว่ามีรายชื่อที่จะผ่านกสทช ในเดือนมีนาคมนี้ แสดงว่าเวลาเปิดตัวเนี่ยใกล้เคียงกับการเปิดตัวแบบ global อีกด้วยนะครับเราก็ต้องมารอชมกันต่อไปนะครับว่าเจ้าตัว X3 ธรรมดา X3 Neo แล้วก็ X3 Lite เนี่ยจะเปิดตัวตอนไหนนะครับส่วนความคิดเห็นของผมนะครับผมมองว่าเจ้าตัว Oppo Find X3 แล้วก็ X3 Pro เนี่ยน่าจะเปิดตัวพร้อมๆกันไม่ก็ไล่เลี่ยกันนะครับส่วนเจ้าตัว X3 Lite แล้วก็ X3 Neo เนี่ยน่าจะตามมาทีหลังนั่นเองนะครับส่วนตอนนี้นะครับ Oppo Find X3 Pro ตอนนี้ก็เปิดให้ Pre-order เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งใครที่เปิด Pre-order นะครับจะได้รับของแถมไปอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับอาทิเช่นครับหูฟังไร้สายจากทาง Oppo นะครับหรือว่าเจ้าตัว Oppo Enco X นั่นเอง แล้วก็มีของสมน้ำหน้าคุณเอ้ยไม่ใช่ของสัมมนาคุณนะครับอีกเยอะแยะมากมายนะครับมูลค่ารวมกว่าเกือบ 20,000 บาทเลยนะครับใครสนใจเนี่ยตอนนี้สามารถ Pre-order ได้แล้วนะครับ และนี่เลยครับก็คือทั้งหมดของเผยสเปคก่อนเปิดตัวนะครับ Oppo Find X Series สำหรับวันนี้ผมโดยมาริอัพก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ See you again ทุกคนลาก่อย.